วันนี้เราจะมาทำของหวานยุค 90 โดยที่ใช้แฮลูบอยกับน้ำเปล่าและก็ถุง มาดูกันว่าของหวานยุค 90 ของเราเนี่ยจะอร่อยหรือไม่เป็นยังไง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า ไปดูกันเลยครับผมไป
สวัสดีผมก็อยู่ช่องป๋าระNo1กับผมก็อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยเราต้องหาอะไรกินสักแล้วผมนะก็ วันนี้เนี่ยครับอยู่กับช่วงทำเองกินเองครับผมนะวันนี้เนี่ยครับเราจะมาทำ ของกินโบราณนะครับแบบแก้เย็นอะไรประมาณนี้ผมนะก็ ผมจะขึ้นรูปทุกคนดูครับผมนะเนี่ยครับผมมันเป็นแบบใส่ถุงสมัยผมเป็นเด็กๆผมซื้อกินถุงละบาทนะครับผมนะก็วันนี้วัตถุดิบของเราก็มีนะครับผมนะ นี่ครับผมแฮลูบอยนี่คือแพงครับผมขวดละ60 บาทแพงจัด อันดับแรกถ้าถามว่าผมจะทำแบบยังไงหรอผมจะใส่กระมังครับผมนะเดี๋ยวเราล้างกระมังก่อน ตัวนี้ได้ใส่น้ำแข็งมา ลืมว่าเป็นขยะใช่ไหม ไม่เป็นไรผมนะ ก็เอาเนี่ยเราจะมีกระมังครับผมนะ กระมัง แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะมีน้ำ1 ขวดที่จริงเขาต้องใช้ นมด้วยนะครับพี่น้อง แต่ผมไม่ใช้นมไง ผมใช้ใจ <laughs> พูดเลยแล้ว เราไม่มีนมสักขวดเลยสักกระป๋องเลย เราจะใส่เป็น ใส่อะไรดีแทนนมดีวะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นน้ำตาลก็ได้นะครับใช่ได้ไหมวะ เดี๋ยวเราจะลองไม่ใส่น้ำตาลดูครับผมนะมันจะอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าเฮลูบอยมันก็หวานอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราหาที่ตั้งกล้องให้กับผมทุกคนอาจจะไม่เห็นกระมังครับผมนะ เนี่ยกระมัง อันดับทุกคนไม่เห็นกระมังวะ เดี๋ยวผมจะเททุกคนเห็นก็ได้ อันดับแรกครับเดี๋ยววันนี้มันเป็นน้ำที่กินได้เลยเพราะว่ามันมาจากเนี่ยผม พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ช่วงทำเองกินเองก็บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน ดูครับผมจะเทปริมาณเท่าไหร่ดี อุ้ย เยอะไปไหมจาน ขอ เหมือนเลือดเลยดูดิ กล้องไม่เห็น ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่า อุ้ยแต่เหมือนเลือดจริงเดี๋ยวเราหันกล้องลงก็ได้วะ นี่ครับผมเห็นแล้วแบบนี้เห็นตั้งนานเลยไหม เอ้ยถอยกล้องแป๊บนึง โอเค แล้วก็จะใส่น้ำนะครับผมพี่น้อง น้ำไม่ขวดใหม่แกะเลยนะ ใส่เข้าไป เยอะไปไหมจาน ไปด้วยนะครับ มันจะอร่อยไหมเนี่ยโอ้น่าจะอร่อยมั้ย โอเค นี่ ใส่ เดี๋ยวเราจะทำการหาถุงมาใส่น้ำแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาถุงกันดีกว่า โอเคมา ถุงก็อาจจะเยอะหน่อยนะ เราก็จะใช้ช้อน อันนี้เป็นช้อนที่ผมตอนแรกจะทำคลิปอะไรวะทำอันนี้แล้วเอ้ยถุงใหญ่ปะเนี่ย ถุงใหญ่เขาจะมัดโอ้ยถุงใหญ่เดี๋ยวเราไปถุงใหญ่แล้วกันมันค่อยจะได้กินนานๆเยอะๆหน่อยนะครับ นี่เราขอตักน้ำใส่เลยละกัน แต่ละถุงเนี่ยเราจะทำให้มันมีปีโป้ด้วยนะครับเพราะว่าเราใส่ปีโป้เยอะหน่อยเอ้ยอย่าหกนะเดี๋ยวเราขอปิดฝาก่อน มันเป็นงานเดี๋ยวขอหากล้องดีกว่า ถ่ายท่าตัวเองเยอะไป คนดูจะไม่ชอบ มาจานมาจาน เราจะใส่ถุงละ1ปีโป้นะครับปีโป้เราก็ได้สับไปแล้วนะครับสับแบบโคตรสวยสวยของโคตรเลยครับ น้ำอาจจะน้อยๆหน่อยครับผมดูทรงละ นี่ผมก็ตอนนี้ผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอา ของหวานของเราเนี่ยนะครับไปแช่ช่องฟิต สักประมาณ1 วันนะครับผม24 ชั่วโมงนะครับผมนะเดี๋ยวเราแช่กันเลยครับผมไปโอเคผมก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมก็ตอนนี้ประมาณ20 ชั่วโมงนะครับผมยังไม่ถึง24นะครับ มาดู โอเคผมก็ถุงนึงผมได้เอาไปกินแล้วนะครับผมก็มันถุงรั่วด้วยนะครับ โอ้โห แข็งโป๊กเลยครับผมนะเดี๋ยวเราไปกินกัน โอเคผมเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ได้แบบอยากให้ผมทำคลิปแล้วก็สามารถเม้นบอกมันได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมบาย